อันนี้ตับผมเนาะ ได้บีเพราะมันขมเลยนะบีมันแตะนะขมโอ้ขมครับบีมันแตะเอาเออตามใจแบบ มันต้ม ต้องลายมากินซีนมันอันนี้มากินไส้มัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับพบพอกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่ากับพี่น้องวันนี้มา พี่น้องวันนี้มาพามากิน ต้มยำอัน ไส้ปลาขอต้มยำใช่ปลาอันไส้ไส้ปลาขอไส้ปลาขอ ไส้ปลาขอไส้ปลาซ่อนเพิ่นว่า ปลาขอกับปลาซ่อนเนาะคือกัน ทั้งปลาขอทั้งปลาซ่อนมามาแซ่บๆพี่น้อง สดน้ำลงมาเนาะโอ้เสือมาคิดเนาะ ดูโดดกระไรมาคิด ต้มแซ่บๆสดๆสดน้ำคือเก่า ข้าวเหนียวคือเก่า ข้างหลังพี่น้อง ไปไว้มาเอานี่ละ รถอ้อยกำลังขึ้นละก็ปอไผ่กำลังมาปุ วันนี้หนาว ย่ำมันมันหนาวก็เลยเสื้อเสื้อเห็นยาว อย่าว่าหลายใหญ่ห้างเนาะครับเนาะเบิ่ง วันเข้าจากบาทซะก่อนแบบมาเลย คลายหนาว สดน้ำร้อนๆแก้หนาวนะพี่น้อง กระดุมกระปิดมีเมิดกะ หอยละเฮ้ยทำไมละ ลืมปิดไม่ช่วยหาย แอดมินบอกกระดุมไม่ปิด ปิดขึ้นไปผู้เรียกไหลผมได้ปะเนี่ย ผู้เรียกไหลผม ใส่ปะขอ อันนี้ตับผมเนาะ ได้บีเพราะมันขมเลยนะบีมันแตะนะขม คักได้ใส่ปะขอ กึดกึดพุงมันมันใส่มันพุงมัน แกงเสื้อกับต้มเสื้อกับเห็ดเฟืองต้ม ต้ม มะละหน่วยหนึ่ง เก็บมาอยู่ข้างหู เพิ่นมาถามว่ามาละเอามาเรียกกูมือเลยครับ เก็บมาอยู่ข้างหูพี่น้องเลย ปุ๊ต้นหนึ่ง ง่ายน้ำห้อมีท่าน ได้มือหน่วยสองหน่วย อืม ไม่รู้ใส่มันใส่ใหญ่ไหมล่ะ ได้ใส่คลอแคละ กินไม่หรอก โอ้ขมครับบีมันแตะเอาเออตามใจแบบ ผมเขาปันจำ ปันจำนะ อืม มาเห็นไส้มันเอาไส้มันต้ม ต้องลายมากินซีนมันอันนี้มากินไส้มัน อืม ผม หวีแตะผม อืม ตัวลมหนาวสดน้ำมันหอนแก้หนาว อืม อืมกับผักกับผักแกงกับ ผักหอม พรุ่งนี้ มีอะไรเจียวมาจำ จำเอาน้ำมันเหรอรดน้ำมันเหรอ น้ำหนึ่งไอ้เจียวล้วนนะครับ สดเจอกับเห็ดเฟืองพี่น้อง ผักมันมัน มันกรีดทั้งหน้าผักนี่ กินแล้วป่ะ อืม ใส่ไง อืม วันนี้บีใหญ่คมหลาย <laughs> โอ้บีป่าคมคัก ผมร่ำร่ำ มาพี่น้อง แห้งผมแห้งสดเฮา เบิ่ง กินหูมันกินแก้มมันลองเบิ่ง โอ้ การรู้ดวดลงไปแต่ตัวขนาด คนท้องวาบๆเลยมาเนี่ยกว่าฮอตเป็กอี กัดรู้ดวดเข้าไปแล้วก็ฮอตเป็กมีน้อย คนท้องวาบๆลงไป อืม มันเข้าอ่ะเข้าไปเลย อืม อืม จับน้องเลย จับจับเพื่อก่อน นุ่มให้ก็ไม่กินใช่เบื้องซ้ำไม่ละ พออีกละมือเลย กินจะมีละสมมากป้าโคนนะครับเนาะ จับจับ กินเข้าไปนี้ บีมันนี้แตะปุ๊บปะนี่กลมครับ ลองมือพี่น้องเด้อลองมาต้มเบิ่ง ใส่ปลาขอ ใส่ปลาสอนขออยากกินน้ำก่อนครับ น้ำอ้อยช่วงนี้ก็ มันหนาวพี่น้องขายไม่ได้ <laughs> ก็ต้องละเอียดน้อยลงตัดน้อยลงเนาะครับเนาะอ่ะหนุ่มไทยคือเก่ากับพี่น้องครับ หนุ่มไทยโคฟ้า เป็นลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่โซนคือเก่าครับ เบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วกับความเจ็บอยาไรความไข้อยามีกับสุขกับหังครับลำรวยลำรวยสู้คุณสุคนกับหนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ